เข้าป่าเลาะหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้ะ หามาเลาะหาเห็ดเผาะมาหมายใหม่เนาะจ้ะ ภูแดนน้ำ พิกัดภูแดนน้ำเด้อจ้ะ มาลุ้นกันว่าสิหมานบ่หมาน สิได้เห็ดหยังมื้อนี้ มา มาจ้ะ มาลุ้นกัน เห็ดเผาะ มันแก่แล้วเนาะจ้ะ แก่แล้ว แก่แล้ว ว่าเพิ่นสิบ่มีอยู่แน่สะออกมา โอ้โห พี่น้องมาเบิ่ง ป๊าด เบิ่งแน่ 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 เบิ่งซอยกันแน่จ้า คือคักแท้ ฝนตกใหม่จ้ะ มาแบบฟลุกๆ ป๊าด <laughs> เบิ่งเห็ด ส่ำเหรียญ 10 เลย พ้อเห็ดน้ำหมากพี่น้อง นี่นะ เอาไปแกงใส่กัน ออกบ่หลายนะจ๊ะ เห็ดกำลังเริ่มออก เห็ดน้ำหมาก เห็ดตะไคร้เขียวพี่น้อง มีดอกเดียว <laughs> ดอกเดียว โอ้ย เบิ่งแหน่ เห็ดเริ่มแล้วจ้า เห็ดเริ่มออกแล้ว มาจ้ะ มาพ้อเห็ดเผาะฝ้าย บ่แม่นหนังเด้อ เผาะฝ้าย มันสิมีลักษณะแบบนี้ เห็ดเผาะฝ้าย มันสิเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ มันสิมีเยื่อ ถ้าเห็ดเผาะหนังมันสิบ่มีเยื่อเนาะจ้ะ มาจ้า มาเก็บนำกัน ยังอ่อนอยู่เนาะจ้ะ แกงแซ่บคือกันเด้อจ้า แล้วแต่มัก
นี่นะครับพี่น้องสาวทรายไปหาเลาะผู้เดียวมื้อนี้นะครับ บ่าวส้น เฮ็ดเวียกนะครับ ไปนำบ่ได้นะครับ สาวทรายไปผู้เดียวก็ได้พออยู่พอกินอยู่นะครับเห็ดดินเห็ดไข่กำลังเริ่มออกนะครับ พี่น้อง คาดว่าเห็ดละโงกก็น่าจะกำลังเริ่มนะครับตอนนี้ ช่วงนี้นะครับยังเป็นเห็ดเผาะอยู่พี่น้อง คลิปนี้ก็ได้พออยู่พอกินนะครับ ยังอ่อนๆเลยพี่น้องนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวส้นสาวทรายนำนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ